ปวดหัวเรื่องการเปิดรับรายได้แล้วบอกว่าเพลงติดลิขสิทธิ์เพลงติดลิขสิทธิ์แล้วมีโค้ชครูหลายๆคนบอกว่าก็ไม่ต้องใช้เสียงค่ะไม่ต้องใช้เพลงค่ะบอกเลยค่ะว่าการไม่ใช้เพลงเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะตัดปัญหาเรื่องว่าเอ้ยติดลิขสิทธิ์เพลงไม่สามารถรับรายได้ได้แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่า Reel เนี่ยถ้าเราไม่มีเสียงเลยมันก็จะแบบว่าเป็นคลิปที่แห้งๆอ่ะสุดท้ายก็ไม่มีใครดูอยู่ดีนึกออกไหมคะพอไม่มีใครดูโฆษณาก็ไม่เข้ารายได้ก็ไม่เกิดอยู่ดี 1ไม่มีผู้ติดตามแล้ว 2ก็ยังไม่มีคลิปของคุณก็เป็นคลิปเรียกว่าคลิปขยะมันไม่น่าสนใจไม่มีอะไรเลยไม่มีคอนเทนต์ใดๆนอกจากภาพเฉยๆอ่ะแล้ววิธีจะแก้ยังไงนะคะใช้วิธีนี้ค่ะคือการพากย์เสียงค่ะอ่ะ เดี๋ยวมินจะพาไปทำนะคะว่าใน Facebook Reels เนี่ยเขาพากย์เสียงกันยังไงแล้วกดตรงไหนบ้างแต่ว่ามาอย่างมินเนี่ยมินไม่ได้สอนแค่แอปเดียวแน่ๆนะคะครั้งนี้มินจะสอนทั้งใน Facebook แล้วก็ใน CapCut แล้วคุณไปลองดูนะคะว่าชอบใช้แอปพลิเคชันตัวไหน แล้วก็อย่าลืมเซฟหรือว่าแชร์เก็บไว้นะมินเชื่อเลยว่าคนที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะหรือนานๆมาทำทีเนี่ยรับรองค่ะลืมหาไม่เจอฉะนั้นเซฟหรือแชร์เก็บไว้ได้เลยค่ะรับรองค่ะใครที่คิดว่าทำ reel เนี่ยได้ใช้แน่นอน
เราจะเริ่มต้นอัดเสียงในแอป CapCut นะคะ แต่ก่อนอื่นสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ Auto Cut นะ ให้ไปลองดูในคลิปตัวนี้ค่ะ
สมมติถ้าเกิดว่าเราได้คลิปเรียบร้อยนะคะหลังจากที่คุณทำ Auto Cut เนี่ยค่ะให้คุณหาคำนี้ค่ะระบบเสียง คราวนี้คุณไปเลือกคำว่าบันทึกเสียงคุณก็สามารถบันทึกเสียงพูดได้เลยอ่ะอย่างแบบนี้เป็นต้นนะคะเราสามารถทำกดอัดไปได้เลยนะคะคือกดแล้วกดค้างไว้ค่ะ วันนี้จะมาพาทำกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะไปกินเขาแล้วเนี่ยมันไม่สะใจนี่เลยไปดูส่วนประกอบทันไหมเอ่ยวางกุ้งไปเลยค่ะกุ้งก็เยอะหมูก็เยอะอุ้ยงงอ่ะพอมันเดือดเรียบร้อยเห็นไหมคะคราวนี้เราก็ขยี้ขยี้โอ้ยได้เวลากินแล้วค่ะค้นหาอะไรจ้าหาหมูสามชั้นกันหรือเปล่า
พอใจนะคะเราก็กดเครื่องหมายถูกค่ะ
สังเกตนะคะเราก็จะมีเสียงพากย์เรียบร้อยแล้วคราวนี้ถ้าเราอยากจะใส่เอฟเฟกต์เสียงเนี่ยไม่อยากได้เสียงเราเนี่ยเราสามารถใช้อันนี้ได้เห็นไหมคะเดี๋ยวดูนะนี่ เห็นไหมเสียงสนุกสนุกอ่ะ
วันนี้จะมาพาทำกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะไปกินเขาแล้วเนี่ยมันไม่สะใจ
วันนี้จะมาพาทำกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะไปกินเขาแล้วเนี่ยมันไม่สะใจนี่เลยไปดูส่วนประกอบทันไหมเอ่ยวางกุ้งไปเลยค่ะกุ้งก็เยอะหมูก็เยอะอุ้ยงงอ่ะพอมันเดือดเรียบร้อยเห็นไหมคะคราวนี้เราก็ขยี้ขยี้โอ้ยได้เวลากินแล้วค่ะค้นหาอะไรจ๊ะหาหมูสามชั้นกันหรือเปล่า
แค่นี้นะคะ คุณก็จะได้คลิปที่มีเสียงพากย์น่ารักน่ารักแปลกๆแล้ว แต่ถ้าเราเกิดเปลี่ยนใจไม่อยากได้เอฟเฟกต์นี้แล้วนะคะ ให้กดเข้าไปที่เอฟเฟกต์อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ไปเลือกมุมนี้ค่ะ นี่หน้าตาแบบนี้คือยกเลิก กดเข้าไปแล้วกดเครื่องหมายถูกมุมขวาแค่นี้ก็เรียบร้อย
นะคะ
อะไรจ๊ะหาหมูสามชั้นกันหรือเปล่า
เห็นไหมคะแค่นี้เองนะคะแล้วคุณก็แค่กดตัวนี้ส่งออกไป
คุณก็จะได้เรียบร้อยแล้ว
คราวนี้จะพาไปดูวิธีการอัดเสียงใน Facebook กันดีกว่าค่ะ เข้ามาที่หน้า Facebook คุณค่ะแล้วเราก็จะไปกดคำว่า
เข้ามาที่หน้า
Reels ค่ะ
เปลี่ยว คราวนี้คุณจะใช้ template หรืออะไรก็ได้ แต่ว่ามินเนี่ยมีคลิปไว้แล้วนะ ครั้งนี้เนี่ยมินจะสอนวิธีการพากย์เสียงเข้าไปเฉยๆนะคะคลิปมินตัดต่อไว้เรียบร้อยแล้ว มีแล้วพอใจแล้ว คราวนี้เราไปกดที่เสียงค่ะ เราสามารถเพิ่มเพลงได้ แต่ถ้าใครที่กลัวเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอยากรับรายได้แล้วก็ลองเพิ่มคำว่า voice over คือตรงบริเวณนี้นะคะ เราก็กดและพากไปค่ะ แต่บอกนิดนึงว่าอัดในเนี้ยมันจะยากนิดหน่อยลองดูแล้วกัน เราจะเลื่อนบาร์เห็นไหมคะ ตรงช่วงนี้ค่ะ เขาจะบอกว่าเราจะพูดในบริเวณไหนสมมติมินจะเริ่มแต่ต้นคลิปเลย แล้วเราก็กดค้างเนาะ นี่ เดี๋ยวลองดูไปพร้อมมินนะ
วันนี้จะทำกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ วันนั้นไปกินมา
เห็นไหมพอเราอยากจะหยุดหรือเหนื่อยคิดไม่ออกก็ให้ยกมือออกก่อน คราวนี้เราก็จะบอกต่อค่ะนี่
มันไม่สะใจค่ะ เอาภาพเครื่องปรุงที่เราจะใช้เนี่ยไปดูก่อน ใส่กุ้งใส่หมูสามชั้นเยอะนิดนึงนะ
เห็นไหมมินก็จะกดอย่างเงี้ยค่ะ กดแล้วหยุด กดแล้วหยุด เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ
ก็ปรุงกันไปค่ะ ขยี้ขยี้ขยี้ แหมเสร็จเรียบร้อยทุกคนคุยหากันใหญ่เลย ไม่รู้คุยหาอะไร หมูสามชั้นหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อพอใจแล้ว เห็นไหมคะ พอเราอัดคลิปเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะ ถ้าเราไม่พอใจก็กดตัวนี้นะ ถ้าเราพอใจแล้วก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย แล้วก็กดเรียบร้อย
พอฟังเสียงเรียบร้อยนะคะพอใจกดถัดไปได้เลยนะคะ
วันนี้จะทำกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
แค่นี้เองคุณก็จะมีคลิปที่ใช้เสียงพากย์เรียบร้อยแล้วค่ะ
วันนั้นไปกินมา ไม่
อย่าลืมเซฟหรือแชร์คลิปนี้เก็บไว้ด้วยนะ